It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตในเกม League of Legends Wild Rift ครับ อย่างที่เรารู้กันครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือออกมามากมายนะครับว่าเกมจะเปิดให้เล่นวันนั้นวันนี้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งคลิปนะครับวันนี้ที่ผมได้ทำอยู่ครับคือวันที่ สิบแปด แล้วนะ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของข่าวลือเนี่ยผมเองก็ค่อนข้างที่จะไม่น่าจะเชื่ออะไรสักเท่าไหร่นะครับลือมาก็ฟังไว้ครึ่งหูไม่ต้องจำเป็นต้องเชื่อให้มันเป็นตุเป็นตะอะไรมากมายนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะครับที่เราจะมาพูดเนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหลุดฟีเจอร์ต่างๆนะครับในเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ข่าวแว่วๆมาว่านะมีการให้เล่นเฉพาะในกลุ่มวงในนะครับที่เป็นพวก developer หรือว่าผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ไปทดสอบนะครับผมซึ่งมีเพียงแค่กำมือเดียวเท่านั้นนะครับผมอาจจะเป็นหลักสิบคนก็ได้เนาะทีนี้นะครับผมสิ่งที่มันหลุดมาเนี่ยมาจากประเทศจีนเป็นเซิร์ฟทดสอบทีนี้นะครับผมเซิร์ฟที่หลุดมาเนี่ยเป็นเซิร์ฟทดลองของประเทศจีนนะครับโดยมีระบบหลายระบบมากซึ่งคนที่เอามาปล่อยนะครับผมก็เป็นคุณไยส์นะครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังคนเดิมนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบที่หลุดมาครั้งนี้นะครับผมมีการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ระบบแรกเลยนะครับผมนะคือ Battle Pass ตัว Battle Pass นะครับผมมันก็คือระบบที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีรางวัลแตกต่างกันแต่ละเลเวลยิ่งการทำเลเวล Battle Pass ให้สูงมากเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองโดย Battle Pass นะครับผมถ้าเกิดว่าพูดตรงๆแล้วเนี่ยหลายๆเกมนะครับผมก็มีระบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของ Free Fire พับ จี อาร์ โอ วี นะครับซึ่งถ้าพูดตรงๆแล้วใน League of Legends ก็มีนะฮะในเวอร์ชัน พี ซี แต่ว่ามันจะเป็นของ ที เอฟ ที นะซึ่งจากที่คุณไยส์นะครับผมได้ทำการไปค้นข้อมูลแล้วก็เอามาให้เราดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม ระดับนะครับนั่นก็คือ normal tier หรือว่า level ปกติไม่ต้องซื้อนะครับก็จะมีของรางวัลให้แต่ว่าจะไม่ได้พิเศษอะไรอันที่สองคือ Platinum Tier Platinum Tier นะครับจะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับการเข้าเริ่มต้นนะครับก็คือจะได้ของรางวัลพิเศษแต่ว่าจะเริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งจนกว่าจะถึงเลเวลร้อยหรือเลเวลห้าสิบอะไรก็ว่าตามแต่ไปนะครับผมก็เขาทำภารกิจแล้วก็ได้ของรางวัลครบเหมือนกันและ tier สุดท้ายนะครับก็คือ Elite Tier Elite Tier นี้อาจจะเพิ่มบวกสัก ยี่สิบเลเวลมาถึงเลยนะครับผมก็อาจจะได้ skin พิเศษหรือว่าได้เป็นแชมเปี้ยนตัวใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ Battle Pass จะกำหนดนะครับแต่ว่ายังไงซะระบบนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีนะครับถึงหลายๆคนจะไม่อยากให้มีเพราะว่ามันอาจจะไปซ้ำเกมอื่นแต่ว่าถือว่าเป็นระบบที่ทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยได้เงินค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็ได้ skin ได้ความคุ้มแน่นอนนะครับซึ่งระบบ Battle Pass เนี่ยส่วนมากนะครับผมก็จะให้เป็น skin Limited ซึ่งคุณไยส์เนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นพวกตระกูล Galaxy ก็ได้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นระบบที่อยู่คู่กับเกมมือถืออย่างยาวนานและ Wild Rift เองก็คงเป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องใส่มาแน่นอนนะครับระบบต่อไปนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นระบบที่เอ่อค่อนข้างที่จะแปลกๆหน่อยนะฮะแต่ว่า มันก็โอเคนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเป็นดูโอหรือว่าจะเล่นเป็นคู่รักอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งเป็นระบบความสัมพันธ์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปตั้งความสัมพันธ์กับใครนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีให้ตั้งหลายอย่าง โดยตัวอย่างที่คุณย้ายมาตั้งให้นะครับผมก็จะมีทั้งคู่รักสหายร่วมรบคู่หู
สวัสดีคู่หู
หรือว่าจะเป็นมิตรสหายนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะตั้งไว้ให้เป็นแบบไหนนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำการฆ่าหรือว่าเราทำการต่อสู้กับศัตรูแล้วเกิด assist ขึ้นเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับขึ้นมา สมมติว่านี่เป็นคู่รักกันเนาะจะเป็นรูปหัวใจขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ระบบต่อไปนะครับนั่นก็คือระบบของ emote ระบบ emote นะครับก็คือการที่เราสามารถกดสติกเกอร์ขึ้นไปบนตัวของเรานะครับเพื่อเป็นการแสดงให้ศัตรูหรือว่าเพื่อนร่วมทีมรู้นะครับว่าเราต้องการจะสื่อถึงอะไร ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่มานั่งกดพิมพ์แชทเนี่ยผมบอกว่าไม่น่าจะทันแน่นอน ซึ่งระบบนี้นะฮะมันดีมากๆในกรณีที่เราต้องการที่จะกด emote ในการยั่วยุศัตรูนะครับหรือว่าจะเป็นการเยาะเย้ยนิดๆหน่อยๆนะครับก็ว่าไปแล้วก็อาจจะมีสติกเกอร์ลายพิเศษที่สามารถขยับดุกดิกดุกดิกได้นะครับซึ่งมันจะเปิดขายใน Item Shop เนาะก็แล้วแต่ว่าอนาคตจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ Reputation System นะครับ ระบบนี้นะครับก็พูดง่ายๆก็เป็นระบบค่าความดีนะฮะหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเคยเล่นเกม League of Legends เนี่ยก็จะรู้ดีว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำดีเนาะมันก็จะมีการเพิ่ม checkpoint ค่าความดีขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีความดีมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ skin ได้กุญแจได้กล่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเอาระบบนี้มาใส่เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความตระหนักในการเล่นว่าเราจะเล่นให้ดี เราจะเป็นผู้เล่นที่ดี แล้วเราก็จะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาด้วยครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือเรื่องของระบบ map พิเศษต่างๆนะครับ ซึ่งคุณยายเองนะครับผมก็ได้บอกว่ามี map พิเศษที่ขึ้นมาเพิ่มแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวโหมด ARAM โหมดหนึ่งต่อหนึ่งโหมดสามต่อสามนะฮะแล้วก็โหมด Custom Map ซึ่งในที่สุดเราก็สามารถสร้างห้องขึ้นมาตีกับเพื่อนได้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานแล้วก็ควรมีมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเล่นใน map พิเศษพวก สาม ต่อ สาม หรือว่าโหมดหนึ่งต่อหนึ่งหรือโหมด ARAM หรือโหมดอะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะปลดล็อกไอเทมพิเศษนะครับ เช่น loading screen นะครับ ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยกำลังโหลดรอเกมเนี่ยก็อาจจะมีภาพพิเศษให้เราดูไว้ หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อเรื่อง comic ต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ ระบบต่อไปนะครับนั่นก็คือระบบ scoreboard หรือว่าการจับอันดับระดับเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง การจับระดับนะครับผมก็ตอนนี้ที่มีเนี่ยก็คือ หนึ่ง จะเป็นระบบของเซิร์ฟเวอร์ว่าใครอยู่ rank สุดๆอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงไปนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือจะเห็นชัดเจนว่าใครเนี่ยเป็น main ที่เก่งที่สุดในแชมเปี้ยนแต่ละตัว ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่เป็น main ตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถไต่แล้วชื่อของคุณจะไปแสดงบน leaderboard นะครับ ระบบต่อไปนะครับคือระบบ rank ระบบ rank นะครับถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะฮะซึ่งระบบของ rank เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปนะครับให้มีความ casual หรือว่ามีความง่ายต่อการเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งระบบนี้นะครับพูดตรงๆเลยก็คือการชนะ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะได้ หนึ่ง ดาวนะฮะถ้าเกิดว่าเราเก็บดาวครบไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็จะ rank up ไปตามเลเวลของเรานะครับซึ่งตรงช่องข้างล่างนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นสังเกตดีๆเนี่ยมันก็คือระบบคล้ายๆ Waypoint นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราเก็บหลอดนี้จนเต็มเนี่ยเราจะได้ฟรีหนึ่งดาว แล้วถ้าเกิดว่าเราแพ้ขึ้นมาจะทำให้ point ตรงนี้หายไปนะครับ คล้ายๆกับระบบ Brave Point ของเกม อาร์ โอ วี นั่นเอง การที่ Riot ทำแบบนี้นะครับผมทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ซับซ้อนเหมือนกับในเวอร์ชัน LOL PC นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นนะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรูป Graves ในเป็นซีซั่นหนึ่งไม่แน่ว่าอาจจะเป็นแชมเปี้ยนที่เราได้ฟรีหลังจากที่เราเนี่ยสามารถไต่ไปถึงระดับที่กำหนดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันเก่าของเวอร์ชันบราซิลเนี่ยก็จะเป็นการเก็บคะแนนแทน ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับระบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปส่ง feedback หรือว่าไปส่งหรือว่า Twitter แล้วแท็กหา mention ทาง Riot โดยตรงได้เลยนะครับ ยังไงซะ Riot เองก็ฟังความเห็นอยู่แล้วนะครับ ระบบต่อไปครับคือระบบ Draft ระบบ Draft นะครับคือระบบการ pick แล้วก็เลือกแบนตัวละครในในโหมด rank นะ ซึ่งการแบนนะครับผมจะแบนได้ฝั่งละ สอง ตัวรวมทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน รวมถึงมีระบบที่สามารถบอกให้เพื่อนเนี่ยแบนตัวไหนก็ได้ หรือว่าจะเป็นระบบที่สามารถสลับได้ กรณีที่เรายังไม่อยากเปิดแชมเปี้ยนที่เป็น Carry เอ ดี ซี ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถสลับกับเพื่อนก่อนได้เนาะหรือว่าจะเป็นการสลับตัวละครเล่นว่าเราเลือกตัวนี้มาก่อนละให้เพื่อนเนี่ยสลับตัวกับเราก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบไหนเนาะและอีกระบบหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเลยก็คือหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะเล่นตัวของโหมดที่เป็นโหมดแบบว่าพิเศษที่มันไว้สำหรับคนเดียว เช่น บางทีเราอยากเล่นโหมดโซโล่บางทีเราอยากเล่นโหมดดูโอหรือว่าบางทีเราอาจจะอยากเล่น flex เงี้ยครับผม ซึ่งคุณย้ายเนี่ยก็ไปค้นในไฟล์นะครับ ปรากฏว่าระบบนี้นะครับอาจจะถูกเพิ่มขึ้นมาใน patch หน้าๆใครก็ตามนะครับผมที่อยากเล่น flex หรือว่าอยากเล่นดูโออยากเล่นโซโล่อะไรแบบนี้นะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ ไม่แน่ว่าระบบนี้อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะ ต่อไปนะครับก็คือระบบ Season Reward หรือว่าของรางวัลประจำซีซั่นซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับผมจะเห็นเป็นตัวของ Graves นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่า Graves เนี่ยมันได้มายังไงนะครับอาจจะเก็บ rank ไปถึงตรงนี้แล้วได้แชมเปี้ยนมาฟรีเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็หลุดมาเป็นรูปภาพกล่องนะครับเป็นของซีซั่นหนึ่งซึ่งในกล่องเนี่ยอาจจะมีของรางวัลอะไรมากมาย แต่เกิดว่าใครดูคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้บอกไปว่ามีการหลุดแชมเปี้ยนในแต่ละตัวเนี่ยลีซินนะครับผมถูกปล่อยออกมาหลุดชัดเจนว่าจะเป็นของรางวัลซีซั่นหนึ่งในกรณีที่เราสามารถไต่ rank ไปจนถึงระดับที่กำหนดนะครับอาจจะเป็น Diamond หรือว่าอะไรก็ตามอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ setting ของตัว Riot เองเนาะซึ่งใครอยากได้นะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องไต่ rank ขึ้นไปให้สูงนะซึ่งถือว่าเป็นของรางวัลที่คุ้มค่านะครับผมแล้วก็เป็นแรงจูงใจที่ดีเลย ระบบต่อไปนะครับนั่นคือระบบ voice chat นะฮะระบบ voice chat นะครับก็คือการที่เราเนี่ยสามารถเปิดหรือว่าปิดไมโครโฟนของเราได้ แล้วก็สามารถเปิดรับฟังเพื่อนร่วมทีมของเราได้เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารกับเพื่อนวงเล็บว่าสื่อสารนะไม่ใช่ด่า ก็สามารถเปิดไมค์ได้นะฮะระบบต่อไปนะครับนั่นคือระบบ Replay แล้วก็ Spectator นะฮะระบบ Replay และ Spectator เนี่ยคือระบบที่เราเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลด replay นะครับเพื่อทำการย้อนดูอีกครั้งว่าเราเนี่ยทำผิดพลาดตรงไหน หรือว่าทีมของศัตรูเนี่ยเข้าต่อสู้ fight แบบไหนนะครับทำให้เราสามารถ analysis หรือว่าทำการวิเคราะห์ fight แล้วนำมาพัฒนาตัวเองในอนาคตได้ หรือว่าจะเป็นระบบ Spectator นะครับที่กรณีที่เราเนี่ยสามารถสร้างห้องขึ้นมาแล้วก็ดู ตัวของฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งของเราเนี่ยเพื่อทำการวิเคราะห์แล้วก็ดูรูปแบบการเล่นได้ แล้วก็ไม่แน่นะครับอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการพัฒนาระบบให้ Spectator เนี่ยไปดู map ที่เพื่อนของเรากำลังเล่นได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับผมระบบนี้มันก็ดีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการ delay หรือว่ามีการแบบให้ดูเฉพาะฝั่งของเพื่อนหรือเปล่านะครับผมก็รอให้ตัวเกมจริงมาก่อนเนาะระบบต่อไปนะครับนั่นก็คือ Eternal Drake นะครับหรือว่าตัวมังกรนั่นเอง มังกรนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าในเกมตอนนี้นะครับที่เป็นเซิร์ฟของบราซิลหรือว่าตัวของฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวมังกรนะครับจะเป็นมังกรปกติ ซึ่งจะมีหลายสีหลายเผ่าเนาะแต่ว่ายังไม่เป็นตัวที่เป็น Elder Dragon ตัวใหญ่นะครับตอนนี้นะครับผมมีข่าวเล่าลือว่าในอนาคตอีกประมาณ สองถึงสาม patch เนี่ย Riot เนี่ยมีแผนที่จะใช้ระบบการเปลี่ยน map นะครับเหมือนกับในเวอร์ชัน พี ซี แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะย้ำนะครับว่าเป็นข่าวลือ ระบบต่อไปนะครับนั่นก็คือระบบกิลระบบกิลนะครับผมหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเล่นในเวอร์ชัน League of Legends ปกติใน พี ซี อะนะก็คือเป็นระบบที่เป็นสโมสรนะครับไม่แน่ว่าในเวอร์ชันที่เป็น League of Legends Wild Rift เนี่ยมีระบบกิลขึ้นมา ก็อาจจะมีการเพิ่มพัฒนาเลเวลกิลขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งเลเวลสูงยิ่งสมาชิกเยอะก็อาจจะได้รางวัลพิเศษขึ้นมานะครับ รวมถึงมีระบบแชทที่เราสามารถแชทถึงเป็นระบบ global ได้ หรือว่าจะเป็นแชทในปาร์ตี้ หรือว่าจะเป็นแชทในกิลนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย และระบบสุดท้ายที่เราจะพูดกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบการแบ่งระดับของ skin เรารู้อยู่แล้วครับว่า skin เนี่ยแต่ละ skin ก็จะมีระดับที่แตกต่างกัน ซึ่งมันจะมีชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skin ธรรมดา skin พิเศษ skin ระดับนู่นนี่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น gem แบบนี้ขึ้นมาชัดเจนเลยนะ แล้วก็ยังมีของขายใน shop เพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกุญแจเป็นกล่องต่างๆ ใครก็ตามนะครับผมที่ต้องการจะเปิดกล่องหรือว่าต้องการจะซื้อกุญแจเนี่ย item shop เนี่ยก็พร้อมที่จะมีบริการให้คุณแน่นอนนะครับ ซึ่งคุณไยส์เองเนี่ยก็ได้พูดว่าในอนาคตเนี่ย Riot เนี่ยจะใจดีถึงขนาดว่าใครก็ตามที่อยากได้ตัว skin ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยนะครับผมอาจจะมีการสุ่มกล่องแบบพิเศษนั่นนู่นนี่ หรือว่าจะเป็นการใช้ Daily Reward นะครับหรือว่าการ login รายวันนะครับซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเรา login สามวันเราอาจจะได้ Miss Fortune หรือว่าถ้าเกิดเรา login ครบ แปด วันเราจะได้ skin พิเศษของ Miss Fortune มา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ผู้เล่นที่ต้องการจะเล่นฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการจะเติมอะไรเลยเนี่ยก็สามารถได้ skin ไปประดับตัวเองได้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิด Riot ทำแบบนี้จริงนี่เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีข้อเสนอแนะอยากให้ตัวเกมมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนนะครับไปบอกกับทาง Riot ฮะซึ่งคุณเนี่ยสามารถไปทวิตหรือว่าไปทำการทักหาทาง Riot ได้โดยตรงในการทักแชทหรือว่าจะเป็นการรีทวิตของตัว ผู้พัฒนาเกมได้โดยตรงเลยนะครับ เพราะยังไงซะ Riot ก็เป็นค่ายเกมที่ฟังผู้เล่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะ เมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมา เราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าต้องการให้ติดตามตัวผมเนี่ย ก็สามารถกดไลค์เพจ jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook กดไลค์ได้เลย หรือเพื่อนนะครับต้องการที่จะเข้าร่วมกลุ่มหาเพื่อนเล่น หรือว่าสอบถามปัญหาต่างๆ มาเป็นสมาชิกครอบครัวชาวโซพวกเราก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม jinzwaru Crew นะครับค้นหาใน Facebook เจอได้เลยนะครับ หรือเพื่อนนะครับผมต้องการจะเข้า Discord เพื่อที่จะหาเพื่อนเล่น รวมถึงหาสังคมที่เป็นมากกว่าการหาเพื่อนเล่นเกมเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม Discord ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆคิดว่าระบบใหม่ที่เปิดออกมาเนี่ยเพื่อนๆชอบระบบไหนมากที่สุดนะครับไงมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า